สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาชมทั้งสองป้าเม้าเด้อทักทาย เอฟ ซี อยู่ทุกหมองทุกบอน คลิปนี้เป็นสะพานบุญให้คุณยายทาง ยู เอส เอ เด้อ สิไปหาสาวหลานไปเยี่ยมยามทำข่าวเบิ่งเลย เสร็จมาบอกก็เป็นเมื่อยอยู่ว่านนี่ โรคหัวใจโรคปอดพี่น้อง โรคโรคของนางกันเนาะ น้ำดื่มอนามัยสองแพ็ค แล้วก็มีขนมให้ลูกเพิ่นแหน่ สองถุง เด็กน้อยหมักขนมเนาะแล้วก็มีแป้งนัว กะสีแบบ บ่บ่บ่ตามอัน จุดประสงค์ของคุณยายปานใดแต่คุณยายก็บ่ว่าหยังดอกเนาะเพราะว่าอันนี้ สาวล้านเพิ่นครอบครัวสาวล้านเพิ่นขาดแป้งนัวน้ำปลาแล้วก็ปลาแดก ปลาแดกตำเนาะ เฮาพัวพันไปทั้งเพิ่นแล้วโทรหาเพิ่น ว่าขาดอันตัวอันใดตัวจะกินตัวจำเป็นนะแล้วก็ไข่ ไข่นี่หนึ่งแตะเนาะแต่ว่าคุณยายสั่งนะสองแตะแต่ว่าป้าเม้าจะเอาไปหนึ่งแตะก่อน มันคันสิเอาสองแตะเถือเดียวเลยมันก็นัก อ่าเส้นทางเฮามันก็ สิอีลุงพงพัวแน่น้ำนี่เอาไปเลย เพราะว่าสาวล้านขาดบ่ได้น้ำนี่เนาะยังขวดเดียวว่าสันเอื้อยว่าสัน ก็เลยเอาไปสองเลย ค่ารายจ่ายกะ สามร้อยสี่สิบเนาะสามร้อยสี่สิบ แต่ว่าเส้นไว้ได้นะ <laughs> เส้นน้องบูมไว้ก่อนเดี๋ยวไปเอาเงินมาจังสีจ่ายให้น้องบูมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ ผู้จะกินผู้จะใช้เนาะเพื่อให้ว่องไว เฮาเส้นไว้ก่อนก็ได้ว่า อ่ะ <coughs> บัดนี้ก็สิเตรียมไปแล้วเนาะ มาฮอดบ้าน น้องแต่ล่ะ อืม ตะเวนสิตกดินแหละ เพิ่นได้ลูกน้อยเนาะนางอะนะ
กับ
เด็กๆกับขนมนี่จะเป็นหันคักแล้ว
สบายดี
บายดีลูกบายดี
สวัสดี ดี
<laughs>
ขอบคุณคุณยายซื้อขนมให้กิน
ขอบคุณคุณยายเด้อซื้อขนมให้กินสิให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสิ
ขอบคุณ ก็ ได้เด้อลุงคือ
ให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงเด้อ
น้ำตา
สิซอยเหลือบักหลาสิลูก
เฮ้ยพ่
<laughs>
อ
ว่าเอาเป็นได้ผู้นั้นผู้หญิงนะ สมเก่งอยู่ได้ หายใจยังเมื่อยอยู่แล้วบ่นาง
เมื่อยหันใจกับเมื่อยลูก มันแบบมันได้สูบสาวหายใจนะเลย แต่มันเกี่ยวตรงหัวใจบ่หรือตัวนั้นก็บ่จัก
อืม หัวใจหั่นแหละ
สบาย
โยงกัน มันโยงกันนั่นแหละ
สบายสบาย
เดี๋ยวมันหันใจหอบ
เป็นนัว
โอ้ยหา
นะ
อืม
นี่
เป็นนัวก็เอาถุงใหญ่เลยสิได้กุ้มเฮิงเฮิง
โอ้กลุ่มเฮิงอหลีกันตกใหญ่
เออซื้อเป็นโลเลย เอาเป็นโลเลยน้องบูมว่าสิได้กุ้มเฮิงเฮิงไข่นั้นยังอีกแตะหนึ่งมารอบหน้าจะสิถือมาให้ เอามาแตะหนึ่งก่อน ขอบคุณขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อ
ซอยเรือของคุณยายเอ้ย
อืม สวยเท่าที่สวยได้เพิ่นว่า สงสารแล้วคุณยายก็ เพิ่นก็สงสารเพิ่นก็ถามข่าวถามข้าว
ป้า
อุปถัมภ์ทั้ง สาวคำแล้วก็สาวล้านสองคน
อืมขอบคุณแล้วยังเมตตาเป็นในในซอยลูกขึ้นขึ้นมาตอนนี้ก็โอ้บ่มีแนวสิเปรียบเทียบบ่มีแนวสิว่าแล้ว
ก็ให้ อืม
จนเว้าบ่ออกพุ่นแหล้ว
หักยังก็บ่ดีอยู่เนาะ พอได้แต่นะอืม
มันมันยากตัวหัวใจเอื้อว่ากระเพาะบ่เฮาก็สิได้แห้งอยู่
อืม หักมือนี่หนาบ่บวมแห้งว่ะ มือก่อนน่ะหนาบวมอื้อ
อืมตัวบวมน่ะบ่บวม หักลงหักเมื่อยเด้อเอื้อย
เมื่อยบ่หักหนาบ่บวมมือนี่
อือหักหน้าน่ะ
มือน่ะหนาบวมมือเอื้อยมามือนั่นน่ะ
ว่านนี่ก็ซื่นนี่ก็บวม
อืม
หักมามื้อนี่บ่บวม <laughs> หักเมื่อย
อืม เอื้อยกับตาบวม
<laughs> เมื่อยแบบเมื่อคืนนี่ก็เมื่อยสองสามมื้อเรียงติดเลย
เมื่อยนะ
อืม ก็ลงไปวัดความดันนำมันน่ะก็บ่ได้เป็นหยัง
โอ้ความดันปกติ
อืม
อืมอืม
มีแต่เมื่อยสงสัยหัวใจตีเร็วบ่ว่านี่นะ แล้วไปแล้วก็ว่าร้อยเท่าใดร้อยเศร้าหา
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่นมน่ะ
กินได้
กินน้ำแน่ตีเฮ้ย กินน้ำแต่ตีขนมหั่นน่ะ
กิน
โอ้บางหำมีหมากชีดาบ่
โอ้ยโรคกระสีดาปิดให้งัว
หำมีหมากชีดาบ่ลูก โอ้ ใช้แม่ใหญ่ไปใส่ หึ
แม่ใหญ่ลงไปส่งน้ำมันให้เขาตัดเขา
พุอยู่ทงพุ
แม่น
อืมบ่ทันขึ้นมาแต่ทงหน้า
แล้วแล้วเลยตัดก็น่าสิบกว่าให้แล้วเว้ย
เออมันสุกสิบกว่าให้
อืม
อืม เอ้ยเตะผุนตัดเลยเนาะ
แล้วเลยได้
อ้าคือไว้แท้อันน่ะ
ปั่นขึ้นมือนี่ก็แล้วแหละ
เออเบิ่งสิพาไปส่องมันก็เด้อพี่น้องเด้อ ส้มทงน้ำกัน
เล่นนี่เอ้ยไปนั่น
เออเอ้ยสิลัดมันนี่นี่เบิ่งในนี่
บ่เอ้ยไปออกหาก็ไผ่มันจังบ่ได้รอดสาวออกไปนี้นี่มันก็นำทางยาวเลยบัด
ไป โอ้ กินเด้อบักชีดานี่
บางลิ้นไม้ได้จะมีกินอยู่บ่เป็นกุ้งเป็นหมู
อีลิติ เพิ่นคือบ่ไปขาย <coughs> คือบ่เก็บไปขายล่ะ พอพอได้กินอยู่น้ำนางน้ำปลานวล อืมลงมาทงนี่ หน้าเมเตะ เหลือแต่โต๊ะเพื่องบัดนี้ ไว้อีหลีแล้วเหียบห้อย กำลังปั่นกันอยู่ตอนนี้ เขางามกระลอกกระเวียดหลายๆเป็นไรเลยเนาะ ป้าโถบ้านเสียโค้งนี่ส้มวิวสวยขนาดเลยเลยนี่นะ บ้านเราเนี่ย ป้าเมายืนอยู่ข้างหลังบ้านเสียโค้ง เราสิเป็นระเบียงส้ม ส้มวิว คักเอ๋ ส้มวิวทุ่งนา ตอนที่ป้าเมา เอาเงินมาใส่นี่ให้สาวละนั่นเนาะ ป้าเมาสิไป นั่นไปบ้านหลังนั้น บ้านเมเตะหัน ป้าเมาสิพาเลาะส้มอยู่ทั้งนั้น มาบัดนี้เบิดแล้ว เกี่ยวแล้วเหียบห้อย ได้แม่สาวล้านขึ้นมาล่ะ อันนี้กำลังออกเนาะงาม มึงทาย่างคือสิเมื่อยเนาะ มึงทาย่างคือสิเมื่อย
ลงแต่เด็กๆให้มันแล้วอะ
ฮะ ใกล้สิแล้วละ
ยังตอนนี้แล้วแล้วเขาชุก
อืม
เกี่ยวปนี้ก็พอดีแล้ว
อืมสบายดี
สบายดี
เอาอันน้ำมาเอาน้ำมาส่งให้
โดย
กับไข่กับอัน
พ่อก็ไปหาลูกชายแต่มือหลายคืนแหละ แล้วไปก็ไปตับรถไถเขาแล้วไปหาหมอ จะเจ็บจะบ่เจ็บ
พอ
อ่า
เออตามอยู่ใส่น่ะ
ตามอยู่ที่โน่ รถเขาจอดไว้ไปตามมาบ่เห็นหง
อ๋ออืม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 
โอ้ยข่อยว่า จักไปเหียง
อืมอืมไปหาลูกชาย
หาลูกชาย
เจ้าไปโทษถามป่ะสะ
ถามกับไปหาหมอให้ได้มา
อืม มันแต่แนวบ่
แนวโอ้ย
เมื่อยเด้เนาะแม่โนลา
ดีจ้ะ
เมื่อยเนาะ
<laughs> จักเป็นยังไงก่อน
อืมหันไปทางใดกะปะ
ไปขึ้น นักตัวนี้แหละสิบสามให้คน
ยังสิบสามอันหน้าเจ้าเลยเนาะ
หน้าสะคอน
สาวคอนอืม
เห็ดหน้าเขาหน้าเขาตอนนั้นแล้วตอนหัวนั้นแล้วอยู่ห่วยพอแล้วหน้าน่ะ
ใช่ เออเห็นหน้าสาวคอน
แม่นอากหน้าพัวผู้น้องข่อยทางไปบ้านน้องตะเคียนตัวเขาเช่าโง่นั่นดิ
ทางไหน
เอ้า หน้ากี่ร้อยนะ
อยู่พุ่นบ่หน้าเจ้าน่ะ
เออตัวเขาเช่าตัวเช่าโง่น่ะดิ
เฮา เฮาเฮาบ่จาก
ถ้าเดี๋ยวหน้าพอให้
อาอยู่พี่เจ้าบ่ได้บ่
อืม เจ้าข่อยได้ข่อยได้สิถูกคือกัน
อืม ได้ ได้แต่เดินนี้
เออได้แต่เดินเขาปันให้
เออได้แต่มองผู้เพื่อนอืมอืม
แม่น มานี่ก็ปลูกแค่เดินนี่ลูก
คลิปนี้ก็สิพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าเมาในเด้อท้ายคลิปขออวยไส้ให้พรคุณยายเด้อทาง ยู เอส เอ พร้อมทาง เอฟ ซี ผู้ที่เขาติดตามเขาเบิ่งเขาชม ขอมีแต่ความสุขโชคดี สุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวย เบิดสุขุเบิดสุขคนเนาะ
เบิ่งหลาน
อืม
ปลอดภัย
กลับมาฮอดเฮือนแล้วค่ะค่ำมืดพอดี ปิดคลิปไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีสบายดีทุกคู่ทุกคน บ๊ายบาย